ตอนที่ สาม การประทำที่ไร้เสียง สวัสดีครับ นัดครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ ไอ้หน้าซีดซีดขาวขุ่น ดวงตาเบิกกว้างที่อยู่ห่างจากหน้าผมไม่ถึงคืบเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายแข็งตัวไปหมดเลยครับ ผมมองใบหน้าขนาดใหญ่นั้น มันนิ่งสนิท นิ่งจนน่ากลัว แต่ไอ้แขนขนาดมหึมาที่พาดผ่านไหล่ผมอยู่เนี่ย มันก็เริ่มเคลื่อนไหวครับ การเคลื่อนไหวของมันมันไม่ได้เร็วหรือรุนแรงนะครับ แต่มันเป็นไปอย่างเชื่องช้า และไร้เสียงอย่างสิ้นเชิง คือผมเห็นแขนนั้นมันค่อยๆ เคลื่อนลงไปที่พื้นระเบียง แล้วนิ้วมือสีเทาเข้มขนาดใหญ่สี่นิ้วนั้น ใช่ครับ มันมีสี่นิ้วเหมือนรอยบนเสาไม้ มันก็ค่อยๆ จับไปที่บาตรพระที่ผมวางไว้ข้างๆตัว บาตรเหล็กนะครับ มันหนักพอสมควรเลย แต่มือของมันจับบาตรไว้ได้แบบง่ายดายมาก ผมจ้องดูการกระทำนั้นด้วยความงุนงงและหวาดกลัว มันไม่ได้หยิบบาตรขึ้นมา แต่มันแค่ถือบาตรไว้แน่น แล้วใบหน้าซีดขาวขุ่นของมันก็ยังคงจ้องผมอยู่แบบนั้น เหมือนกำลังรอปฏิกิริยาอะไรบางอย่างจากผม ผมรู้สึกเหมือนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเล่นเกมประสาทกับสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สิ่งที่ผมเห็นมันชัดเจนเต็มสองตา ผมพยายามตั้งสติ นึกถึงคำที่หลวงพ่อสอน คือการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น แต่ไม่ปรุงแต่งด้วยความกลัว แต่ใครมันจะไปทำได้วะครับ ไอ้หน้ามันก็อยู่ตรงหน้า มือมันก็กำลังถือบาตรผมอยู่ ผมรู้สึกว่าถ้าผมกรีดร้องออกมา หรือทำท่าตกใจกลัว มันอาจจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นได้ ผมก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่ผมคิดว่าดีที่สุดในสถานการณ์นั้น คือการนิ่งเฉย ผมจ้องกลับไปที่ดวงตาขาวขุ่นนั้น แล้วก็พยายามควบคุมการหายใจของตัวเองให้สงบที่สุด ผมตั้งใจจะแสดงให้มันเห็นว่าผมไม่ได้กลัวมัน ผมมาเพื่อปฏิบัติธรรม ไม่ได้มาเพื่อเบียดเบียน เวลาผ่านไปอีกอึดใจใหญ่ ๆ ไอ้แขนขนาดมหึมาที่ถือบาตรผมอยู่ ก็เริ่มดึงบาตรออกไปจากพื้นระเบียงช้าๆ มันดึงบาตรออกไปในทิศทางที่สวนทางกับตัวมัน เหมือนกับว่ามันต้องการให้ผมตามไป ผมก็ยังคงนิ่งอยู่ครับ ไม่ยอมลุกตามไป แต่ในใจผมก็คิดแล้วว่า ถ้ามันดึงบาตรผมตกจากกุฏิไป ผมจะทำยังไง มันก็ยังคงดึงต่อไปอีกนิดหนึ่ง จนบาตรเกือบจะพ้นขอบระเบียงอยู่แล้ว แล้วจังหวะนั้นเอง แขนนั้นก็หยุดการเคลื่อนไหวลงอย่างกระทันหัน มันปล่อยบาตร แล้วบาตรเหล็กก็ตกลงบนพื้นระเบียงเสียงดัง โครม เสียงดังมากครับ มันดังสนั่นในความเงียบของป่า ทำให้ผมสะดุ้งสุดตัวเลย พอเสียงบาตรกระทบพื้นดังขึ้นมา ไอ้ใบหน้าซีดขาวขุ่นที่อยู่ตรงหน้าผม ก็ค่อยๆ ถอยกลับไปช้าๆ มันไม่ได้หายไปในพริบตา แต่มันค่อยๆ ถอยออกไปอย่างช้าๆ เหมือนเทปที่กรอถอยหลัง จนกระทั่งใบหน้าของมันพ้นจากขอบระเบียงไป แล้วแขนของมันก็ค่อยๆ หดกลับลงไปในความมืดที่ใต้ถุนกุฏิอย่างเงียบเชียบ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย หลังจากนั้นก็ไม่มีเสียงอะไรอีกครับ มีแต่ความเงียบสงบของป่า ที่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงดังๆซะอีก ผมมองดูบาตรที่ตกอยู่บนพื้นระเบียง มีรอยบุบเล็กน้อย แต่ที่สำคัญคือ ผมรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่แค่การหลอกให้กลัว แต่มันเป็นการกระทำบางอย่างที่มีจุดประสงค์ เหมือนมันอยากจะบอกอะไรบางอย่าง หรืออยากจะให้ผมทำอะไรบางอย่าง แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ที่แน่ๆ การที่มันขึ้นมาถึงบนระเบียงได้แบบไร้เสียง แล้วลงไปแบบไร้เสียง แถมยังทิ้งร่องรอยมือสี่นิ้วบนเสาไว้ให้ดูต่างหน้าอีกเนี่ย มันทำให้ผมนอนไม่หลับไปอีกหลายคืนเลยครับ ผมเริ่มมั่นใจแล้วว่า เรื่องที่ผมเจอมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วครับ ตอนที่ สี่ การค้นพบทางเข้าที่ถูกปิดตาย สวัสดีครับ นัดครับ หลังจากเหตุการณ์ที่มันจับบาตรแล้วปล่อยเสียงดังโครมเนี่ย ผมก็ต้องไปกราบเรียนหลวงพ่อถึงเรื่องที่ผมเจอแล้วล่ะครับ ผมเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ท่านฟัง รวมถึงรอยนิ้วมือสี่นิ้วบนเสากุฏิด้วย หลวงพ่อท่านฟังอย่างสงบครับ แล้วท่านก็พยักหน้าช้าๆ ไม่ได้แสดงความตกใจอะไรเลย ท่านบอกกับผมว่า นัด กุฏินี้มันมีเจ้าของเดิม เขาเป็นคนเฝ้าสมบัติของวัด อย่าไปรบกวนเขา เขาแค่มาเตือนให้เราอยู่ในเขตที่เขาดูแล ผมก็เลยถามท่านไปว่า สมบัติอะไรครับหลวงพ่อ แล้วทำไมเขาถึงไม่ให้ผมอยู่ในกุฏินั้นล่ะครับ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า เป็นสมบัติที่เก็บรักษาไว้ใต้กุฏินี้มานานแล้ว ส่วนเขาไม่ให้เราอยู่เนี่ย มันคงไม่ใช่ไม่ให้อยู่หรอก แต่มันเหมือนเขาอยากให้เราไปทำอะไรบางอย่างให้เขามากกว่า ท่านพูดแค่นั้นแล้วก็ไม่ยอมบอกรายละเอียดอะไรอีกเลยครับ ท่านแค่ให้ผมย้ายไปจำวัดที่กุฏิอีกหลังที่อยู่ไกลออกไป ซึ่งผมก็ย้ายทันทีครับ แต่ไอความอยากรู้ของผมนี่สิครับ มันไม่ได้หายไปด้วย มันค้างคาอยู่ในใจตลอดว่า สมบัติที่หลวงพ่อพูดถึงมันคืออะไร แล้วไอ้ตัวประหลาดสี่นิ้วใต้กุฏิเนี่ย มันต้องการให้ผมทำอะไรกันแน่ หลังจากย้ายกุฏิแล้ว ผมก็ยังคงกลับไปที่กุฏิหลังเดิมเป็นประจำในช่วงกลางวัน เพื่อไปนั่งสมาธิและสำรวจพื้นที่รอบๆ ผมพยายามหาทางเข้าสู่ใต้ถุนกุฏิ แต่ใต้ถุนมันก็โล่งๆอย่างที่ผมบอก ไม่มีผนังปิด แต่ก็ไม่ได้มีทางลงที่ชัดเจน มันเป็นแค่พื้นที่ดินที่สูงกว่าระดับพื้นดินรอบๆเล็กน้อย แล้วมีเสาค้ำอยู่ ผมก็เดินวนเวียนสำรวจอยู่หลายวันครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง ตอนที่ผมกำลังเดินสำรวจอยู่บริเวณด้านหลังของกุฏิ ตรงนั้นมันเป็นพุ่มไม้ที่ค่อนข้างรก ผมสังเกตเห็นว่ามันมีกองอิฐและหินขนาดใหญ่ กองทับถมกันอยู่ตรงพื้นดิน ผมก็แปลกใจว่ากองอิฐนี่มันมาจากไหน แล้วทำไมถึงมากองอยู่ตรงนี้ ผมก็ใช้ไม้เท้าเขี่ยๆดู ปรากฏว่ากองอิฐกองนั้นมันไม่ใช่กองอิฐธรรมดาครับ มันเป็นเหมือนผนังหรือทางเข้าที่ถูกโบกปูนปิดตายไว้ แล้วมีอิฐมากองทับไว้ข้างนอกอีกชั้นหนึ่ง ผมก็ค่อยๆใช้ไม้เท้ากับมือเปล่า พยายามเขี่ยและแงะก้อนอิฐกับเศษปูนออกไปช้าๆ มันใช้เวลานานพอสมควรเลยครับ เพราะมันถูกปิดไว้นานมากแล้ว พอผมแงะอิฐออกไปได้ก้อนใหญ่ๆ ผมก็เห็นช่องว่างที่อยู่ด้านในครับ มันเป็นช่องสี่เหลี่ยมขนาดกว้าง พอให้คนลอดเข้าไปได้ แล้วภายในช่องนั้นมันมืดสนิท แต่สิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจว่านี่คือทางเข้าที่ถูกซ่อนไว้ก็คือ ตรงขอบช่องสี่เหลี่ยมที่ถูกโบกปูนปิดไว้นั้น มันมีรอยเล็บหรือนิ้วขนาดใหญ่ ขูดเป็นทางยาวบนปูนที่แห้งแล้ว ร่องรอยนั้นมันมีความลึกและหยาบกร้านมาก เหมือนร่องรอยของการพยายามตะกุย หรือพยายามออกมาจากด้านใน แล้วไอ้รอยขูดที่ว่าเนี่ย มันก็มีลักษณะเป็นรอยสี่เส้นคู่กันไป ไม่มีรอยนิ้วโป้ง เหมือนกับรอยมือบนเสากุฏิไม่มีผิดเลยครับ ผมเห็นรอยนี้ปุ๊บ ความกลัวมันก็พุ่งทะลุปรอดเลยครับ เพราะมันเป็นหลักฐานที่สองที่ยืนยันว่าไอ้ตัวประหลาดสี่นิ้วที่จ้องผมอยู่บนระเบียง มันไม่ได้อยู่แค่ใต้ถุนกุฏิ แต่มันเคยถูกขังอยู่ในช่องทางนี้ หรือบางทีมันอาจจะยังอยู่ในนั้นก็ได้ ผมก็ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นพักใหญ่ครับ มองเข้าไปในช่องมืดๆที่มีแต่กลิ่นอับชื้นโชยออกมา ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังรอผมอยู่ด้านใน รอให้ผมตัดสินใจว่าจะเปิดมันออก หรือจะทิ้งมันไว้แบบนั้น แต่ผมเป็นพระครับ ผมมาปฏิบัติธรรม และผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมเจอมันไม่ได้มาทำร้ายผมตรงๆ แต่มันต้องการให้ผมช่วยอะไรบางอย่าง ผมก็เลยตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าระห่ำที่สุดที่พระหนุ่มรูปหนึ่งจะทำได้ในสถานการณ์แบบนี้ คือผมจะเข้าไปดูข้างในครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ผมต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อน เพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นมันไม่ใช่แค่สมบัติ แต่มันคือคำขอสุดท้ายของใครบางคน ติดตามรับชมตอนที่ ห้า และ หก ใน อี พี ต่อไป สำหรับ อี พี นี้หากผิดพลาดประการใด ผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่รับฟังขณะกำลังขับรถก็ขอให้เดินทางปลอดภัย สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่รับฟังขณะเข้านอน ก็ขอให้ทุกๆท่านนอนหลับฝันดีกันนะครับ